คอุตสา
ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในทุกๆวันอังคารแบบนี้นะคะ เราจะได้มาอัปเดตเรื่องราวทางเศรษฐกิจกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ นอกจากจะเป็นเดือนแห่งความรักแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นอีกวันสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ อาจารย์ทราบไหมคะว่าวันอะไรในเดือนนี้ วันที่เงินเดือนเนี่ยออกเร็วกว่าทุกๆเดือนนะคะอาจารย์
ผมกำลังนึกอยู่เอ๊ะวันอะไรกันแน่เนี่ยผมกำลังดูเอ๊ะทำไมผมตกวันสำคัญสำคัญเลยไม่ได้ทำโพลเลยนะครับตอนนั้นก็ต้องบอกว่า
<laughs>
อ๋อใช่เนอะ
ใช
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหถือว่าโชคดีนะเวลาเราคิดนะปีนี้มี28วันเนอะ
่ ใช่ค่ะ
ถ้าปีไหนมี29วันอาจจะกำไรน้อยลงแต่ว่าปีที่มี28วัน
อืม
ดีเลยอ๋อดีเลยครับมีหน้าแสดงว่าคุณชยานับวันจะหมดเดือนอยู่สิ
<laughs> มนุษย์เงินเดือนค่ะอาจารย์บางคนนี่ก็อาจจะแบบว่าแม้มันจะเดือนชนเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฮะ ครับ
พูดถึงเรื่องราวของเงินเดือนเศรษฐกิจต่างๆ ก็อยากจะสอบถามอาจารย์แล้วกันค่ะ เนื่องจากว่าในเดือนนี้ก็เข้าไตรมาสที่2ของปีงบประมาณ 2566 แล้วนะคะอาจารย์
ครับ
ในช่วงปีงบประมาณแรกที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการเศรษฐกิจหรือว่าความเป็นมาของเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงอะคะแล้วก็แนวโน้มว่าอีก2ไตรมาส3ไตรมาสที่เหลือเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีความเป็นอยู่ดีขึ้นหรือว่าอะไรยังไงบ้างอะคะอาจารย์คะ
ผมว่าคุณชยาคุยกับผมวันนี้เนี่ยถือว่าถูกวันเลยนะครับถูกวันถูกเวลาแล้วก็ถูกจังหวะด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เพราะว่าจุดสำคัญก็คือเมื่อวานเนี่ยทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ
อ๋อค่ะ
ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยหรือว่าที่เรียกว่าตัวเลข GDP ไตรมาสที่4ปี
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
65แล้วก็มีการปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจไทยว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวเท่าไหร่นะครับ
อืมค่ะ
เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือเราจะใช้ชื่อย่อว่าสภาพัฒน์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยแต่คนยังติดคำว่าสภาพัฒน์นะครับเพราะชื่อดั้งเดิมเนี่ยเริ่มต้นที่สภาพัฒน์
ค่ะ อืม ค่ะ
สภาพัฒน์เนี่ยเป็นคนที่มีหน้าที่อยู่3ประการหลักๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเป็นคนวางแผนเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะมีการเคลื่อนตัวอย่างไรในรอบ5ปีเราก็จะได้ยินคำว่าแผนพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ฉบับที่1จนปัจจุบันถึงฉบับที่13แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยร่างและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ20ปี
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือบทบาทสำคัญของสภาพัฒน์นะครับ
ค่ะ
แต่หน้าที่ของสภาพัฒน์ที่ทำเป็นประจำ เดิมทำทุกปี
อืม
ตอนหลังก็เริ่มมาทำทุกไตรมาสนะครับเดิมทำระดับประเทศตอนนี้ก็เริ่มมาทำระดับภาคและระดับจังหวัดก็คือตัวเลขที่เรียกว่าผลผลิตมวลรวมประชาชาติหรือภายในประเทศที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
GDP และก็ผลผลิตมวลรวมรายจังหวัดที่เรียกว่า
ค่ะ
GPP นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสภาพัฒน์เองเป็นผู้รวบรวมข้อมูลของหน่วยราชการทั้งหมดและประเมินตัวเลขเศรษฐกิจไทยก็คือตัวเลข
ค่ะ
GDP นะครับ
อืม
พอเสร็จแล้วสภาพัฒน์ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต อย่างเป็นทางการของสหประชาชาติก็คือ
อืม
ตัวเองเป็นคนทำบัญชีอ่ะแล้วตัวเองก็ตรวจบัญชีเองว่าบัญชีนี้ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลของสภาพัฒน์จึงถือเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดในประเทศไทยใครจะคาดการณ์เศรษฐกิจยังไงก็ตาม
อืม
คนพิสูจน์ว่าเศรษฐกิจไทยโตเท่าไหร่ มีตัวเลขเท่าไหร่คือสภาพัฒน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานก็มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยโต
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
2.6% ในปีที่แล้วนะครับ
สอง ค่ะค่ะ
65 โดยที่ไตรมาสที่4เนี่ยโตเพียงแค่ 1.4%
อืม
ซึ่งต่ำกว่าที่หลายๆคนคาดเพราะเดิมเนี่ยหลายคนคาดว่าไตรมาสที่4เศรษฐกิจไทยควรจะโต 3% ขึ้นนะ
อาค่ะ
และทั้งปีเศรษฐกิจไทยควรจะโตได้ในกรอบประมาณ 3% นะครับขึ้นไปจนถึง 3.3% ปรากฏว่าหักปากกาเซียนทั้งโลกเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็คือสภาพัฒน์ประกาศตัวเลขไตรมาสที่4ปีที่แล้วขยายตัว
ค่ะ
1.4% แล้วก็ทั้งปีเศรษฐกิจเหลือเติบโตเพียงแค่
อืม
2.6% ถามว่าทำไมก็เกิดจากการที่ส่งออกไม่ดีในช่วงครึ่งปีหลังเพราะเศรษฐกิจโลกนั้นเข้าสู่ภาวะถดถอย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
น้ำมันแพง
อืม
ดอกเบี้ยถูกปรับสูงเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อเราคุยในรายการหลายหน
ค่ะ
ก็เลยทำให้กำลังซื้อของโลกเนี่ยลดน้อยถอยลง
อืม
นะครับก็เลยทำให้เราส่งออกสินค้าได้น้อยลงหรือว่าขยายตัวติดลบ
อืม
ปีนี้สภาพัฒน์ก็บอกว่าเดิมที่เคยมองว่าเศรษฐกิจไทยจะโตได้ 3.5% โดยมีช่วงการขยายตัวที่
ค่ะ
3-4% ก็ปรากฏว่า เศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะขยายตัวเหลือเพียง 3.2% ลดลงไป 0.3% โดยที่กรอบของการขยายตัวอยู่ช่วง
อืม ค่ะ
2.7 ถึง 3.7% นะครับ
อืม
สาเหตุสำคัญก็มาจากการส่งออกที่ติดลบ นะครับเหลือ
ค่ะ
ลบ 1.6% จากที่สภาพัฒน์คาดว่า เดิมเศรษฐกิจไทยในปีนี้น่าจะมีการส่งออกขยายตัว 1% เป็นลบ
ค่ะ
1.6 ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศเนี่ยภายในประเทศเนี่ยยังไม่สามารถกระเตื้องภาวะเศรษฐกิจได้เศรษฐกิจไทยจึงมีอาการขยายตัวต่ำกว่าที่คาดดังนั้นตอบพี่ชยาที่ถามว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นไงฟื้นครับ
อืม อืม
แต่ฟื้นแล้วเราก็มาเจอ
อืม
มุมมองใหม่ในเชิงเศรษฐกิจก็คือ
อืม
ส่งออกอาจจะแย่กว่าที่คาด
อืม
การท่องเที่ยวยังไม่สามารถช่วยเศรษฐกิจไทยให้กลับมาขยายตัวอยู่ในกรอบ 3-4% ได้ความเสี่ยงเศรษฐกิจไทยมีมากขึ้นจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังมีอาการซึมตัว
อืม อืม
โลกยังไม่เด่นชัดว่าจะเติบโตโดดเด่นแค่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไตรมาสที่1ตอบคำถาม
ค่ะ
น่าจะค่อยๆดีขึ้นจนถึงปัจจุบันเพราะเราได้เซอร์เวย์ข้อมูลมาต่างๆน่าจะค่อยๆดีขึ้นแต่อนาคตยังไม่ชัดเจน
อืม อืม อืมน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอาจารย์คะแล้วแบบนี้ค่ะที่ได้ดูผลสำรวจที่เขาบอกว่ามีผลอีกหนึ่งผลสำรวจนะคะในเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่เขาบอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นนี้เนี่ยมีตัวเลขที่สูงมากเลยนะคะสูงในรอบ26เดือนเลยก็ว่าได้แบบนี้มันมีความขัดแย้งหรือว่าจริงๆแล้วมันคือคนละแบบกันนะคะคนละโพลกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมองว่าเดี๋ยวจะอธิบายกรอบให้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หลังๆข่าวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเองก็กลับมาอีกครั้งเพราะว่า
อืม
มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเป็นคนทำตัวเลขนี้นะครับ
อืมค่ะ
โดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเปลี่ยนว่าพอเราแถลงเสร็จ ก็จะมีทางด้าน รัฐบาล
อาค่ะ
โดยทางด้านทีมโฆษกของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ออกมาพูดถึงตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ปรับตัวดีสุดนะครับต่อดีขึ้นต่อเนื่อง8เดือนแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีสุดในรอบ26เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกก็คือว่า เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มดีขึ้น
อืม
ไม่ว่า จะมาจากเหตุผลสำคัญก็คือ การท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กำลังซื้อ ที่ค่อยๆดีขึ้นไปตามภาวะสินค้าเกษตรที่ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ดีขึ้นไปตาม กรอบของตัวเลขท่องเที่ยวที่ดีขึ้น
อืม
ตัวเลขภายในประเทศที่คนคลายกังวลของโควิดเรื่องโควิด
ค่ะ
ก็เลยจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ
อืม
ดังนั้นความเชื่อมั่นเนี่ยของผู้บริโภคจึงดีขึ้น
ค่ะ
พร้อมๆกับดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทย
ค่ะ
ที่มหาลัยหอการค้าไทยโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ได้ทำการสำรวจก็เพราะว่านักธุรกิจทั่วประเทศเนี่ยบอกว่าความเชื่อมั่นทางธุรกิจก็ดีขึ้น
อืม
ทุกภาคแล้วก็ดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่8เหมือนกันนะครับดังนั้นข้อมูลของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยจึงบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจไทยค่อยๆดีขึ้นคนเริ่มกล้าใช้จ่ายมากขึ้น
อืม ค่ะ
ธุรกิจเริ่มจะมองว่าเศรษฐกิจดีขึ้นคนเริ่มใช้เงินมากขึ้นแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนธุรกิจเขาต่อไปนะครับ
อืม
แต่ว่าอะไรก็ตามในความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าระดับปกติคือต่ำกว่า 100ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
อืม อ๋อ
ความเชื่อมั่นในรายการหลายรายการเนี่ยยังอยู่ประมาณ60จาก100 100คือค่ากลางว่ามันเป็นสถานการณ์ปกติ
ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็สะท้อนว่าผู้บริโภคเนี่ยใช้จ่ายมากขึ้นแต่ยังระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยอยู่นี่คือ
อืม
สิ่งที่เป็นคำแปลนะครับ
อืม
คำแปลของความเชื่อมั่นผู้บริโภคถ้าถามปัจจุบันนั้นความเชื่อมั่นต่ำกว่าระดับปกติคนยังระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าถามทิศทางมันดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 8และสูงสุดในรอบ26เดือนคนกล้าใช้จ่ายมากขึ้นแต่ยังระวังการใช้จ่ายครับ
อา อืมค่ะก็คือมันก็กำลังค่อยๆจะดีขึ้นนั่นแหละใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
อืมค่ะทีนี้ในเรื่องราวการอัปเดตของเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะในช่วงของไตรมาสแรกทีนี้ค่ะอาจารย์พอเราพูดถึงเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยเราได้ยิน นโยบายหรือว่าแผนของรัฐบาลมากมายเลยนะคะที่จะเข้ามาสนับสนุนแล้วคำหนึ่งค่ะที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆเลยก็คือ BCG Model ค่ะอาจารย์ BCG Model เนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมนะคะมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนยังไงอะคะแล้วก็การที่เอาเศรษฐกิจเนี่ยมารวมกับเขาเรียกอะไรการดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ค่ะมันมีความเกี่ยวพันอะไรกันยังไงบ้างอะคะอาจารย์คะ
คือเรามาจุดแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
จุดแรกเริ่มต้นก่อนคือ เศรษฐกิจเนี่ย มันจะต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
ค่ะ
และประเทศที่กำลังพัฒนาก็สามารถที่จะ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนั้นๆเนี่ยให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้
อืม
มันมีบทพิสูจน์มากมายนะครับ
ค่ะ
เช่น เราอาจจะมายึดโยงประเทศที่เราคุ้นเคยก็คือประเทศสิงคโปร์ในอาเซียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและก็ประเทศเกาหลีใต้
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นประเทศที่เราติดตามนะครับการพัฒนาของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเชิงธุรกิจทางดนตรีทางหนัง
อืม
เราจะเห็น K Series นะครับ K Movie
อา
แล้วก็ที่ดังมากก็คือ K-pop นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นกระแสทั่วโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีใต้เองเนี่ยเขามาอยู่บนแถวหน้าของโลกแล้ว
อืม อืม
เราเห็นสินค้าของเกาหลีใต้เนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าคุณธีรยาและท่านฟังคงจะนึกถึงว่าถ้าเราพูดถึงสินค้าเกาหลีใต้เราจะนึกถึงอะไรเรานึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า
อาใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนไล่ยี่ห้อได้นะครับนึกถึงแอร์ไล่ยี่ห้อได้
ค่ะค่ะๆใช่ใช่ๆ
นึกถึงรถยนต์ไล่ยี่ห้อได้
อืมใช่
แต่ที่คนคุ้นมากที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือ
อืมค่ะ
เราจะรู้ว่ายี่ห้ออะไรละ
ค่ะ
แล้วเราก็นึกถึงนะครับเกิร์ลกรุ๊ปโหนี่ไล่ยี่ห้อได้นะฮะ
ใช่ใช่
นะโชคดีมีคนไทยน้องลิซ่าอยู่ในนั้นด้วยนะครับตอนนี้เห็นบอกว่าจะมี
ค่ะ
Baby Monster จะมีคนไทยถึง2คนนะฮะชิกิต้าแล้วก็
อืม อา
หรือชื่อน้องแพรเมื่อย้อนกลับไปที่ตอนผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมอ่ะ
น้อง อืม
2504 นะครับเราคงเคยจำเพลงพ.ศ.
ค่ะ
2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่1ของไทยที่เริ่มเป็นปีแรก
อืม
แล้วเราเริ่มพัฒนาเศรษฐกิจพร้อมๆเกาหลีใต้ครับ
ค่ะอ๋อ
ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นเกาหลีใต้เพิ่งผ่านพ้นภาวะสงครามเกาหลีมา
โอ้โฮเขานำไปเยอะอืมค่ะ
และเราก็เริ่มพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ
เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา
อ้อ
เหมือนกับเกาหลีใต้
ค่ะ
แต่ณวันนี้
โอ้
เขาเป็นประเทศที่มีอันดับเศรษฐกิจ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณที่อันดับที่ 13 14 ของโลกนะครับ
โอ้ค่ะอืม
เขาเป็นประเทศพัฒนา
อืมไปไกลเลยค่ะ
ขณะเดียวกันสิงคโปร์
อืม
ตอนแยกเอกราชมาจากนะครับมาเลเซีย
ค่ะ
ยังต้องซื้อน้ำจากมาเลเซีย แล้วก็ประเทศไม่มีอะไรเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะอืม
สิงคโปร์ก็พัฒนามาถึงปัจจุบันที่ ได้คะแนนอันดับหนึ่งในแทบทุกเรื่องของโลก
โอ้
ในเชิงที่ดี
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการแข่งขัน
อืม
นะครับหรือว่าการป้องกันปัญหาคอร์รัปชัน
อืม ค่ะ
สิงคโปร์เจอเหมือนกับเราหมดนะฮะ
อืม
ไม่มี ทรัพยากร
ค่ะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีการระดับการพัฒนาที่โดดเด่น
ค่ะ
ปัญหาคอร์รัปชันมีบ้าง
ค่ะ
แต่พอสิงคโปร์ได้พัฒนาตัวเองเนี่ย
อืม
ในการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย สิงคโปร์ก็โดดเด่นขึ้น
อืม
และกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นคำถามคือเขาทำอะไร
อืม
เกาหลีใต้เองเนี่ยเขาก็วางแผนพัฒนาเศรษฐกิจเขาเอานักวิทยาศาสตร์มา
ค่ะ
ร่วมวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจ
อืม
และเราก็จะเห็นเขาใช้สองอย่างณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
คือเขาใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนำการพัฒนาประเทศผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม ค่ะ
รถยนต์ นะครับก็มีโมเดลการพัฒนาโดยเอาวิทยาศาสตร์เข้ามา
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเขาเอาวัฒนธรรมเข้ามา
อืม
เขาเห็นว่าการส่งออกวัฒนธรรมแบบที่สหรัฐอเมริกาทำฮอลลีวูด
ค่ะ
นะครับและอินเดียก็ใช้แนวนี้ก็คือบอลลีวูด
อืม
นะครับการเอาวัฒนธรรมหนังอินเดียซึ่งตอนนี้คนไทยก็ดูหนังอินเดียเยอะนะครับ
อาใช่ค่ะอืม
ทั้งโลกก็เริ่มดูหนังอินเดียนะครับ
ค่ะ
หรือเหมือนกับที่ญี่ปุ่นกับฮ่องกงทำคือเอาหนังเนี่ยเข้าไปสู่เวทีโลก
อืม
และทำให้คนเนี่ยเข้าไปท่องเที่ยวเข้าไปเรียนแบบ
อืม
เข้าไปสนใจประเทศนั้นๆซึ่งก็กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของคำว่า K-pop นะครับ
อืม
ถามว่าสิงคโปร์พัฒนาอะไรสิงคโปร์รู้ว่าประเทศตัวเองไม่มีทรัพยากรทำอย่างไรให้คนเข้ามาลงทุนในประเทศเขามากที่สุดอยู่ในประเทศเขามากที่สุดทำอะไรให้ธุรกิจมาลงทุนกับประเทศเขามากที่สุดเขาจึงไม่เก็บภาษี
ค่ะ อืม
เก็บภาษีต่ำแล้วก็เน้นเอาคนเก่งๆมาอยู่ในประเทศ
ค่ะ อืม
ใช้เทคโนโลยีที่ดีนะครับสร้างอุตสาหกรรมหนัก เข้ามาพัฒนาประเทศเพื่อจะมีกำไรจากอุตสาหกรรมสูง
ค่ะ อืม
และก็จะได้มาจ่ายภาษีนิติบุคคลภาษีบุคคลธรรมดาในอัตราต่ำ
ค่ะ
แต่ภาษีการค้าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะนะครับที่เรียกว่าภาษีศุลกากรอาจจะเก็บน้อยซึ่งนั่นเป็นโมเดลการพัฒนาของเขา
อืม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังพูดคือ ปัจจุบันเกาหลีใต้เองก็จะต้องพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมต่อไปคือ K-pop
อืม
K-series
ค่ะ
และก็พัฒนาเทคโนโลยีเกาหลีใต้คิดว่าเขายังไปได้
อืม
แต่ในการสิงคโปร์เนี่ยเห็นว่าอุตสาหกรรมอาจจะเป็นประเด็นที่ อาจจะมีข้อจำกัดแล้วเขาก็เริ่มพัฒนาใช้คำว่า
ค่ะ
knowledge based economy คือเป็นสังคมฐานองค์ความรู้เขาจะเริ่มมาเข้าสู่ data analytics เข้ามาสู่การทำงานวิจัยมากขึ้นเข้าไปสู่กระบวนการของ
อืม
innovation นะครับ
ค่ะ
การให้บริการต่างๆที่โดดเด่นขึ้น
อืม
นะครับ คำถามสำคัญคือการพัฒนาจะต้องมี กระบวนการพัฒนาต่อเนื่องเพื่อตอบคำถามคุณธีรยาโอ้โหนี่ผมเกริ่นมานานมาก
อืม ค่ะ ค่ะอืม
BCG
ค่ะ
คือสิ่งที่ไทยจะก้าวกระโดดการพัฒนา
อืม
เพราะประเทศไทยพัฒนาตั้งแต่แผนหนึ่งเนี่ยเราพัฒนาจาก
ค่ะ
การผลิตสินค้าเพื่อทดแทนการนำเข้า
อืม ค่ะ
เราจะผลิตเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเพื่อทดแทนการนำเข้า
อืม
หลังจากนั้นเราก็เข้ามาสู่เฟสที่2การพัฒนาเศรษฐกิจคือเริ่มส่งออกเพราะทดแทนการนำเข้ามันดีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะอืม
นะครับเราก็เริ่มผลิตเหลือ
อ๋อ
แล้วเราก็มีแต้มต่อในการ ผลิตสินค้าในต้นทุนที่ต่ำเพราะแรงงานราคายังไม่แพงมากค่าแรงไม่แพง
ค่ะ
วัตถุดิบก็สามารถที่ทำได้ผลิตได้ในราคาถูกจึงสามารถส่งออกสินค้าที่ใช้แรงงานเป็นสำคัญเพราะยุคแรกๆเนี่ยเราจะเด่นในเรื่องของการส่งออกสิ่งทอส่งออกเฟอร์นิเจอร์ส่งออกของเล่นเด็ก
อืม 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 ค่ะ อืม
แต่พอถึงจุดหนึ่งไทยก็เปลี่ยนการพัฒนานะครับ
ค่ะ
เพราะเราเริ่มมีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆบ้าง
อืม
เราเริ่มมีปัญหาว่าคนย้ายถิ่นฐานและเราคิดว่าเรามีรายได้ไม่มากเราก็เลยมีกำไรน้อยจากการส่งสินค้าที่ใช้แรงงานสูงเราจึงเริ่มที่จะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเริ่มที่จะ
อืม อืม
มีการผลิตสินค้าที่ใช้เทคโนโลยีปานกลางขึ้นเราจึงผลิตรถยนต์กลายเป็นดีทรอยต์เอเชีย
อืม
แล้วเราก็ผลิตนะครับสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
มีการลงทุนจากนานาชาติโดยเฉพาะยิ่งญี่ปุ่นเข้ามาในไทยเยอะมาก
อืม อืม
เราจึงเป็นประเทศที่ส่งออกสินค้าที่ใช้เทคโนโลยีปานกลาง
อ๋อ
แต่พอเราจะพัฒนาตัวเองไปสู่เทคโนโลยีระดับสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีข้อจำกัดละ
อืม
เพราะเราเริ่มมีคู่แข่งสิงคโปร์
อืม
เราเริ่มมีแรงงานแพงขึ้นเราก็เริ่มชะงักงันนะครับ
อืม
เราจะก้าวกระโดดยังไงดี
ค่ะ
เราก็เลยวิ่งเข้าไปใน S curve ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง
อืม
และหนึ่งในนั้นเนี่ย พลิกไปพลิกมามันคือความต้องการใหม่ของโลกคือ การใช้ อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมสีเขียว เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะมันเข้าไปในเรื่อง
อืม ค่ะ
climate change COP 26พอดี
อา
แล้วมันไปอยู่ใน New S Curve ที่เราวางไว้พอดีแล้วก็เลยบอกว่างั้นเอาไอ้ที่มันเป็นกระแสโลกเนี่ย
ค่ะ
ที่โลกเริ่มที่จะดูแลสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องการทำร้ายธรรมชาติผู้บริโภคเริ่มใช้ถุงผ้า
ค่ะ อืม
ไม่ต้องการใช้พลาสติก
อืม
นะครับแล้วก็ต้องการให้เราดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆมันจึงมี
อืม ค่ะ
การดึงเอา
อืม
ความต้องการของโลกซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆก็คือคำว่า green economy
อืม อืมค่ะ
เศรษฐกิจสีเขียวนะครับ
ค่ะ
อะไรที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับ circular economy reuse นะครับ
อืม
recycle นะครับก็เอาอะไรที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหมุนเวียนได้โดยเอาสิ่งที่ใช้แล้วเหลือ
ค่ะ อืม อืม
เอามานำมาใช้ซ้ำ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีกฎหมายของหลายๆประเทศออกมาว่าห้ามใช้ถุงพลาสติกหรือขวดพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
อืม
เริ่มมีเป็นเรื่องของ circular
ค่ะ
และสิ่งสำคัญก็คือเอ๊ะเราจะเอาตัว bio คือชีวภาพเนี่ย bio economy คือเอาทางด้านพืชเนี่ยเข้ามาทำอะไรเพราะว่าที่จะเป็นการผลิตสินค้าได้ไหมเพราะว่าพืชเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปลูกทดแทนได้จะได้ไม่เป็นการทำร้ายธรรมชาติเช่นเราอาจจะใช้เป็นไบโอพลาสติก
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใช้พลาสติกที่ทำมาจากน้ำตาล
อา
นะครับหรือว่าเราอาจจะใช้เป็น plant based ก็คือทำโปรตีนที่มาจาก พืช นะครับเช่นเอาฐานของถั่วเหลืองหรือต่างๆมาทำเป็นเนื้อแบบนี้ครับ
อืม ค่ะอ๋อ
เราจะได้บริโภคเพราะนี่คือ BCG ฮะมันจึงเป็นแนวทางใหม่ที่สร้างมูลค่าเพิ่มสูง
อืม อืม
และเป็นที่ต้องการตลาดโลกเพื่อเป็นการยกโมเดลในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เรานั้นสามารถแข่งขันบนเวทีโลกได้เพื่อให้ประเทศไทยมีความพัฒนาทางเศรษฐกิจมากขึ้นถามสั้นตอบยาวนะครับ
อืม อืมค่ะโอ้ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยดึงเอา trend โลกปัจจุบันที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมาเพื่อเป็น trend อย่างหนึ่งในการดึงลูกค้าอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะอันนี้
ใช่ครับ
ค่ะเมื่อกี้พูดไปถึง BCG โมเดลแล้วเนี่ยอาจารย์ก็พูดถึงอุตสาหกรรมต่างๆแต่ทีนี้ค่ะอาจารย์ประเทศไทยของเราเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักนะว่าเป็นเมืองของเกษตรกรรมอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เริ่มมีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระเบียงเศรษฐกิจเป็นภาคอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะตรงนี้เนี่ยมันจะเข้ามาเบียดบังความเป็นประเทศเกษตรกรรมหรือว่าอะไรอย่างนี้ของเราไปไหมอะคะ
ก็ต้องแยกก่อนนะครับ
อืม
อันแรกก่อนก็คือ
ค่ะ
เราใช้ BCG
อืม
B คือคำว่า bio
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย คำว่า bio เนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่มันยังผูกพันกับฐานเกษตรกรรม
อืม
แต่ว่านี่เอาข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ย ทั้งโลกเนี่ยมีประชากรมากขึ้น
ค่ะ
ไทยเราอาจจะมีจำนวนประชากร กำลังจะลดน้อยถอยลงนะครับ
อืม
เพราะอัตราการเกิดสุทธิของเราเนี่ยเริ่มติดลบแล้ว
น้อยลงอืมค่ะ
แต่ทั้งโลกเนี่ยยังมีอัตราการเกิดสุทธิเป็นบวกอยู่ดังนั้นเนี่ยคนทั้งโลกที่เราเคยบอกว่า เดิมโลกใบนี้มีคนประมาณแค่1,000 ล้านคน
ค่ะ
มันก็เพิ่มเป็น 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน
ค่ะ
4,000 ล้าน ปัจจุบัน 7,000 ล้านคนครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนยังต้องทานอาหารแล้วก็ถ้าอาหารพลิกไปพลิกมานับนิ้วไปมา5นิ้วมันก็ต้องมีหมวดแรกก็คือคาร์โบไฮเดรต และก็หมวดที่4อาจจะต้องมีวิตามินเกลือแร่พวกนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันมาจากพืชแน่นอนดังนั้นถ้าสมมติมาจากพืชเราก็เห็นละอ๋อการปลูกแบบไบโอใช้พืชเนี่ยอันนี้มาแน่
พืชผัก อืม
แต่เราก็คงจะมีโปรตีนกับไขมันซึ่งยังไงก็ต้องมาจากสัตว์
อืม
ดังนั้น พืชและสัตว์ซึ่งอยู่ในหมวดเกษตร
ค่ะ
เพราะบางทีเรามองหมวดเกษตรคือหมวดพืช
อืม
แต่จริงๆพืชและสัตว์นะครับทั้งพืชสวนทั้งพืชไร่
อืม
ยังเป็นความต้องการครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยคนเองเนี่ยเมื่อเขามีรายได้มากขึ้นเขาจะบริโภคเนื้อมากขึ้น
อืม
และเขาจะบริโภคสิ่งที่เป็นความบันเทิงคือผลไม้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเองเป็นผู้ส่งออกเบอร์หนึ่งของโลกในหลายรายการที่เป็นหมวดของพืชนะครับไม่ว่าเราติด1
อืม ค่ะ
ใน 3ของการส่งออกข้าว
ค่ะอืม
นะครับเราเป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกปลาทูน่าหรืออาหารทะเลเราเป็นสินค้าเราสามารถส่งออกนะครับไปยังบางประเทศเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของผลไม้เช่นทุเรียนมังคุดแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจริงๆนี่คือความต้องการโดยพื้นฐานที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราวิ่งไปที่หมวดของ BCG หรือหมวดของอุตสาหกรรมยังไงสินค้าเกษตรของเรามีพื้นที่ครับ
ค่ะ อุตสาหกรรมอืม อืม
และก็ยังสามารถที่จะเพาะปลูกสิ่งต่างๆเพื่อไป ป้อนตลาดโลกและเราจะเห็นนะครับว่า
อืม
ธุรกิจของไทยยักษ์ใหญ่ของไทยที่เป็นหมวดอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปลงทุนทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดของไก่
อ๋อ
นะครับพอพูดถึงไก่ปั๊บทุกคนจะนึกถึงชื่อบริษัทออก
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ค่ะอืม
แล้วก็นึกถึงปลาทูน่าทุกคนก็จะนึกถึงบริษัทชื่อบริษัทออก
อืม อืม
บริษัทไทยที่มีนะครับการผลิตสินค้าปศุสัตว์ไปผลิตในหลายประเทศในโลกนี้ครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะอืม
เพราะธุรกิจไทยทางด้านเกษตรก็ เนวดายเนาะ นะครับไม่มีวันที่จะเสื่อมสลายไปแล้วก็อุตสาหกรรมเกษตรของบ้านเรารวมทั้งเกษตรกรรายย่อย
อืม
ก็ยังน่ามีช่องทางทำกำไรทำรายได้สร้างประเทศแห่งนี้ครับไม่มีปัญหา
อืม อืมค่ะแล้วก็ยิ่งตอนนี้ด้วยก็มีเกี่ยวกับเรื่องราวของ เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่จากที่เคยไปสัมภาษณ์เกษตรกรหลายๆท่านมาเนี่ยถึงแม้จะมีภาคอุตสาหกรรมอะไรเข้ามามากมายนะคะแต่ว่าการเกษตรอย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะความต้องการกินใช้ของคนเนี่ยยังมีอยู่รวมไปถึงการที่น้อมนำเอาวิถีทางของเศรษฐกิจพอเพียงอะไรต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์เนี่ยก็ยังมีอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อืมค่ะท่านี้แหมอาจารย์อธิบายได้กระจ่างแจ้งมากเลยนะคะสมกับที่เป็นนักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจนะคะรวมไปถึงเป็นฝ่ายของภาคการศึกษาด้วยเนี่ยนะคะตอนนี้ค่ะนอกจากคำว่า BCG Model แล้วค่ะอาจารย์อีกคำหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาหลังจากที่เราไม่ได้ยินกันมานานมากเลยนะคะช่วงนี้ค่ะคำว่า BOI เนี่ยค่ะเป็นการร่วมทุนรวมทุนอะไรต่างๆนี้อยากจะขออนุญาตเป็นนักเรียนให้อาจารย์เนี่ยช่วยบอกเล่านะคะว่า BOI การที่เข้ามาร่วมทุนต่างๆของต่างประเทศอะไรแบบนี้เนี่ยคะมันมีความสำคัญยังไงอะคะแล้วก็มันเป็นยังไงอะคะอาจารย์คะ
คือจุดแรกก่อนนะครับว่า BOI เนี่ยก็
อืม
ใช้คำว่า Board of Investment นะครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นคณะกรรมการซึ่งเราก็ ใช้คำตรงๆก็ investment นะคือ
อืม
คณะกรรมการการลงทุนแต่เราใช้ภาษาไทยคือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
ลงทุนอืม ค่ะ
นะครับนั่นหมายความว่าเราก็เห็นว่าทั้งโลกใบนี้มันเป็นข้อพิสูจน์หมดแล้วครับว่า
อืม
คนที่จะมี รายได้สูงขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีการลงทุน
อืม
เพื่อตัวเอง
ค่ะ
เช่นถ้าเรา เป็นมนุษย์เงินเดือนเราจะต้องลงทุนในการเรียน
ค่ะ
ถ้าเราจบมัธยม3มัธยม6ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกผมเชื่อว่าคุณศรียาและท่านผู้ฟังจะนึกได้เลยนะครับว่า
อืม ค่ะ
ใครจะเงินเดือนสูงสุดนะฮะคนที่มีการศึกษาสูง
สูงสุดอืม
จะได้เงินเดือนสูงกว่า
ค่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ถ้าเราเรียนสายวิทยาศาสตร์กับสายศิลปะ
อืม
โดยเฉลี่ยแล้วใครเงินเดือนสูงกว่า ก็จะเป็นสายวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าจุดสุดท้ายของตำแหน่งการงานมันก็แล้วแต่ว่าตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งอะไร
วิทยาศาสตร์ อืม
จะได้เงินเดือนเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าการลงทุนทางการศึกษา ลงทุนเพื่อตัวเอง
อืม
หรือแม้กระทั่งเราจะได้ยินว่า ถ้าเรามีบุตรหลานถามว่าเราจะส่งลูกเรียนโรงเรียนอะไร
ค่ะ
เราก็จะนึกถึงเอ๊ะเพื่ออนาคตที่ดีเป็นยังไง
อืม
เอ๊ะแล้วเขาจะต้องเรียนดนตรีไหม
อืม
เขาต้องเรียนอะไรเสริมไหมศิลปะไหม
ค่ะ
สังเกตนะครับว่านั่นคือสิ่งที่เราพูดถึงการลงทุน
อืม
นี่คือแง่บุคคลนะ
ค่ะ
ถ้าระดับประเทศเนี่ยการที่ประเทศจะโดดเด่นได้เนี่ยจะต้องมีการลงทุนเช่นถ้าเราเป็นคนที่ทำงานด้านการเกษตรเราต้องการผลิตสินค้ามากๆเริ่มเอาเครื่องจักรมาใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มเอาเทคโนโลยีถามว่าถ้าเราเป็นโรงงานกับเราใช้เครื่องจักรเราจะเริ่มรู้สึกว่าถ้าใช้เครื่องจักรมาผสมผสาน
อืม
และใช้เครื่องจักรการผลิตแบบอัตโนมัติก็มันคงผลิตได้เยอะนะครับเอ๊ะถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะทำงานอย่างน้อยเราต้องมีระบบ
อืม
LAN Cloud คอมพิวเตอร์
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการลงทุนหมดนะครับ
อืม
เพราะการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยคือการยกระดับเทคโนโลยีของประเทศ
อืม
ยกระดับความสามารถในการพัฒนารายได้ของประเทศอันนี้คือเป็นสิ่งที่ชัดเจนคำถามเรื่องกันคือและเราทำได้เองไหม
อืม ค่ะ
คำตอบต่อมาคือประเทศไทยไม่ได้มีบทพิสูจน์โดยปกติว่าเราเป็นนักคิดค้นนักประดิษฐ์เทคโนโลยีดังนั้นเนี่ยมันจึงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องนำเข้าเทคโนโลยี
ค่ะ
การที่เรานำเข้ามาเองเนี่ยก็ได้เราอาจจะจ้างที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาได้แต่ทำไมเราไม่เชิญเข้ามาลงทุนเลยล่ะ
อืม
สมัยประวัติศาสตร์ของพระนารายณ์สมัยอยุธยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งในสมัยนะครับรัชกาลที่5เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีชาวต่างประเทศเนี่ย
อืม อืม
เข้ามาสร้างรากฐานทางเทคโนโลยีและการพัฒนาประเทศที่สำคัญในบ้านเรา
ค่ะ
มันคือการส่งเสริมการลงทุนนะเพราะฉะนั้นการส่งเสริมการลงทุนคือคุณมาง่าย
ค่ะ อืม
คุณมาอยู่ที่นี่แบบเสรีสะดวกและคุณต้องมีกำไรด้วยนะ
อืม อืม
เราอยากให้คุณมาเชิญมาเขาก็มา
อืมค่ะ
นะครับเพราะคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนก็บอกว่าเอาละถ้าคุณมาเนี่ยคุณต้องมีแต้มต่อหน่อยนะคุณจะได้มาอยู่ที่เราคุณจะได้กำไรนะ
ค่ะ อืม
ถ้าคุณมาแรกๆคุณลดภาษีนำเข้าเครื่องจักรคุณไม่ต้องเสียภาษีนิติบุคคลนะเป็นเวลาเท่านี้เท่านี้ปี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณมาในสาขาที่เราส่งเสริมเช่นตอนนี้ BCG คุณจะอยู่ในพื้นที่ EC คุณจะได้ลดเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพราะทุกประเทศทำหมดแหละครับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเพื่อส่งเสริมให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศเพื่อสร้าง
อืม อ๋อ
นะครับสินค้าถ่ายทอดเทคโนโลยีมาร่วมทุนกับคนไทยในการทำงาน
อืม อืม
เพื่อทำให้ประเทศไทยมีระดับของการพัฒนาเทคโนโลยีระดับของการพัฒนาสินค้าและบริการดีขึ้นคำถามที่สำคัญคือ
อืม
ถ้าเราไม่มีนักลงทุนญี่ปุ่นเข้ามา
ค่ะ
ลงทุนในรถยนต์
ค่ะ
คำถามว่าเราจะมีรถยนต์ผลิตเองใช้ได้ไหมไม่มีทาง
อ๋อก็ไม่มีค่ะ
ครับเพราะนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับที่
ค่ะ
ถึงมีคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่ตั้งโดยหน่วยงานของรัฐพิจารณาในเรื่องของการลดกฎระเบียบลดภาษีเอื้ออำนวยให้ต่างชาติมาลงทุนในประเทศเพื่อประโยชน์ของคนไทยครับ
อืม อืม แหมวันนี้ก็ได้รับความรู้ไปมากมายเต็มๆเลยนะคะเกี่ยวกับมาตรการต่างๆทางเศรษฐกิจนะคะที่อาจารย์ได้กรุณามาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะที่ได้มาบอกเล่าให้เราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ